จะมาสอนเล่นโหมดเก่งๆกันนะครับ ตอนนี้ก็เจอกับผมบอสY19ก็ ปกตินะครับ แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้เริ่มมา ยังไม่ลงบนฟ้าในตำนานนะ อันดับแรกก็ มีคนเยอะนะครับ ไม่ต้อง ก็ วันนี้จะมาอยู่สุภาพไม่มีคำหยาบ ย้ำอีกนะครับไม่มีคำหยาบ มีลงมาแล้วได้ปืนได้อาวุธได้ไม้กองตีหน้าคนนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่เจอปืนลอกต่อไป ปืนเหมือนไม่ค่อยที่เลยนะ ไม่ค่อยเห็นที่เลยแต่ต้องเล่นไปเถอะ ระเบิดมันมีแค่นี้ใช่ไหม โอเคครับ ก็จะมาเล่นแบบสุภาพตามเคย สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ รู้สึกเสียว ไข่ วิ่งไปก่อนนะคะ นั้นมันมีวงอะไรหรือว่าไอ้คนวงนั้นตายแล้วนะ มันล่าใคร ใช้ skill ตามนี้ดูไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่โหด ไม่โหดเดี๋ยวนั้นปืนออกก่อนเล่นไม่ค่อยเก่ง สายจู่โจมก็จะยิงไกล เอได้เกาะฟรีด้วย แถวนี้ไม่มีคนนะครับ แต่เหมือนจะมีคนอยู่ฝั่งนู้น ไปเกมด้วยละกันเผื่อความสนุก มีหมด ตุยคาที่ครับ ลืมบอกไป skill นี้แซมยิงได้โคตรไกลเลยเล่นก็เก่ง แถมยิงเข้าหัวได้นะทุกคนดูแล้ว เฮ้ยมีคนเล่นเก่งด้วยวุดอินเดอร์ ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวเหมือนเขาจะยืนนิ่งนะ เฮ้ยมันเขาบั๊กเหรอ แต่ก่อนจะเริ่มเล่นก็ เอาคูดายังไม่หมดโอเค แต่ก็ โอ้เสียงนกร้อง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้บั๊กเปล่าวะ ตอนนี้เหมือนมาหอนบ้านผมนะ ไม่แน่มีคนอยู่เมืองนั้นเหรอ สงสัยเราเปลี่ยนเป็นสาย เอาระยะเลยละกัน จัดศัตรูได้ชัด เสียวว่ะ กลัวเดินไปแล้วมีคนเดินมา วิ่งมาสวนกลับสวนนาย เขาไปตรงไหนแล้วอ่ะเฮ้ยเครื่องบิน แล้วเขาหายไปไหนคนเมื่อกี้ ถ้าผมเชื่อนะ เออ เอามันแล้ว จัดการได้หนึ่งราย ทำไมมีคนมาดูนี่ อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่เพื่อนนะ เดี๋ยวนะ ว่าแต่ตอนนี้เพื่อนผมอย่างภูที่มาจากช่องอื่น โอ้ เหมือนมีคนอยู่วงนั้นนะ จองมันเลย ดับไปแล้วมั้ง ไม่ต้องจองแล้ว ตอนนี้เหมือนเจอบางอย่างนะ ซึ่งตอนนี้กำลังวิ่งไปนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ซึ่งมีคนอยู่ฝั่งนู้น ยังไม่เข้าไปแจมนะ มีแต่คนกากๆ ทั้งนั้น หมายถึงคนที่เขาหาเสบียงไม่เจอ รอบนี้ไม่ได้ใส่ตัวไคลอสมา มันยิงเกราะระเบิดได้ด้วย เล่นตามที่บอก แพ็คอย่างนี้มันจะเท่ไหมเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรก มีไอวอลอยู่ตรงนั้น ใช่เลย มีคนอยู่ตรงนั้น หลามใครอะ หลาม ชื่อมันคุ้นๆ นะ ชื่อเหมือนผมเคยเห็นมาที่ไหนอะ เดี๋ยวนะ ไอคนนั้น เขาต่อสู้กันถึงไหนแล้ว โห มันขับรถเลยเหรอ แน่ มีคนอยู่ตรงนั้น ไปแจมมันก่อนละกัน ตุยหนึ่งรอบ อะไรวะนั่นน่ะ คนเมื่อกี้ เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนู้น แหวะ เออ โดนสดใส เฮ้ย ใครยิงวะนั่นน่ะ โอ้ย ยิงก่อนระเบิดเลย แต่มันอยู่ตรงไหน มีรถจี๊ปแหละ ไม่เล่นหรอกรถจี๊ป ไอ้อาเหมยแน่ๆ เลย ตัวนี้ ยิงเกราะสงสัย เล่นเก่งแล้วเรา ได้ ชนไอ้บอแตก ตาผมเล่นมันแล้ว จะบวกเลย เฮ้ย เฮ้ย มาเล่น ว้า โอ้โห เลเวล 16 ยังเล่นเก่งอีก ก็ถือว่ารอบนี้ โอ้ ได้แรงค์ดีเลย จะไปโกเลยนะ ตอนนี้ความสำเร็จมาแล้ว ที่ได้อะไรมาภาพ เงิน20 นาทีก็จะได้ กดจะไปเริ่มเล่นกันนะ ลักกี้โอ้โหจะไปแล้วอยากได้หมวกอยากได้หมวก งั้นผมจะไปเล่น40จัดอันดับเพื่อเก็บเงินมาซื้อฮายาโตะ เอาที่จริงสรุปไม่เติมเพชรเอาก็ได้ <laughs> จบแบบ หน้าข้างเสียงหายยังข้างหน้า โอ้ ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> รอบนี้ก็จะใช้ตัวเดิมนะ เปลี่ยน EP เร็วขึ้นวิ่งอะไรวะ คนเดี๋ยวนะแต่ละคนมีใครแรงเยอะมีอะไร โอ้โหบูย่า
I've done this a thousand times.
คนอื่นก็ถือว่าเก่ง
Virtual reality.
โอ้ ไปลืมซื้อปืน เหมือนจะเป็นหมวดจัดอันดับทั่วไปนะ จะไปทางลัด เผื่อยิงศัตรูได้ตุยถึงตัวถือว่าดีแล้ว เราไปกับเพื่อนมันจะดี พลังเงา ตอนนี้รู้สึก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใครวะเนี่ย เตรียมรอยิงเลย ใคร มึงใคร อ๋อ เพื่อนเองเหรอ เอ้า เพื่อนไม่รอดแล้วไงวะ ไม่นะเพื่อน ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่เข้าไปบวกกับเพื่อนเด็ดขาด เพราะว่าผม จะต้องหาทางแก้ไขได้ แตกดิเพื่อน มึงแตกดิ มึงแตกยากจัง โอ้โห โซเนีย ตุย ตุยเย่ตุยหนึ่ง ระวังเอื้อเอื้อเอื้อช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยฉัน ช่วยผมด้วย ไม่ต้องช่วยอะไรยิงเลย เก่ง เก่งตายก่อนเลย รอบนี้500กว่าบาทบวกทางแยก มีคนเก่งก็สบายเลย
But I am a master
พบศัตรูเริ่มเลย
อ้าวทำไมผมบอกก็เตะเจอศัตรูวะ ช่างมัน รอบนี้ต้องไปถึงโก3ให้ได้ คัน ทนเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้มันไม่มีบั๊ก ตอนนี้รู้สึกว่ามีคนยิงมา โอ้ยเอ๊ะ เอื้อเพื่อนช่วยด้วย ไม่ต้องช่วยแล้วภูมิอะครับ ค่ะเก่งเก่งเฮ้ยเพื่อนระวัง นายก้มป่านี้โอ้ผมมาอย่างเท่เลย เวล40เวล1กดให้หน่อย ผมถือว่าผมจะกะ ก็เล่นเก่งนะ ขอใช้ skill โอ้ย โซเนียโอเคยิงโซเนียร่วงไปตัวหนึ่ง ถือว่าดีมาก ที่มันมากครั้งนี้10
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of games.
อัพ
ของอยู่นี่
เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดก่อนเดี๋ยวไปอัปเกรดปืน
ขอของหน่อย
200ก็ซื้อไปเลย ลืมซื้อปืนซื้อไม่ทันแล้ว เลย หรือว่ารอบตานี้เป็นตาที่ คนอื่นโดนยิงส่วน รวมขมำรวมขมำรวมขมำ อีกตัวหนึ่งนะครับได้ปืนมาฟรีด้วย ว่า มีคนอยู่แถวนี้ ว่า มาเจอคนที่ถูกแล้ว รอบนี้ไม่ผมไม่ปล่อยมันรอดไปได้หรอก ฮันแน่ ฮันแน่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  ไม่ได้เด็กกูหรอกไอ้ควาย นกตัดสินอ่ะ หวานเชียม
But I am a master of games.
เล่นปืนไปแล้วนะปืนไหนที่เล่นเป็นปืนซื้อปืน shotgun ละกัน เล่นเล่นเล่น กับ เหมือนว่า เหมือนว่า shotgun ก็เล่นได้ตามปกติ นะ ตอนนี้ก็ มันมีให้กับเกตด้วย โหมีคนปล่อย skill ไมเคิลแจ็คสัน จะเล่น shotgun
พบศัตรูแล้ว
วิ่งโคตรไวอ่ะ คิดดูวิ่งโคตรไววิ่งเอื้อ ทุกคนแบกเลยทุกคนแบกเลย ตัว ไม่มีใครช่วยเลยเหรอโอ้โห ไม่รอดครับรอบนี้ คนตุยกันหมดเลย โอเคเหมือนมีคน แก้แค้น ระวังตัวด้วยเพื่อน ไม่รอดแล้ว เหลือหนึ่งโอ้โหครั้งนี้ใครจะชนะอันเนี่ย เพื่อนนายเวลเท่าไหร่เนี่ย20คนอื่นเขาเวลเยอะกันหมด ผมเวล20 เออยิงหัวโคตรคม จักรวาลคิดไหว สนับสนุนโดย ครีมทาสังขารซีมาโรชั่น ไม่ต้อง นะไอวอลนายหมดยังนะ
เยี่ยมเลย
เอาเลยเพื่อนเล่นมัน shotgun shotgun น่ะ shotgun ยิงโคตรไกล เรียบร้อย เก็บไปสาม ชนะเฉย ข้ามหัวจุงหัวจุงมันริ <laughs> เจ๋งว่ะเพื่อน ตรงนี้ครั้งนี้ ปี เรียบร้อยครับเพื่อน โอ้โห
That's right. I'm the game champ.
สบายสบาย เอาที่จริงไม่สบายหรอก เออ รอบนี้ โยโยโย ทำภารกิจสำเร็จแล้ว ได้รับ 1,000 แต่ดับ 10 แล้ว คนดับ 10 ไหนวะ ดับ 10 แรงยังไม่ได้ คนละอัน คนละอัน อันดับเทียบท่า มันนะ อันดับที่ 10 คือ โอเค ตอนนี้แรง 3 มารับของเยอะ ที่ได้ไปแล้ว ทอดไฟ อะไร ไม่เป็นไร จะพาร์ทครั้งสุดท้ายก็จะได้แล้ว ว่ายังดี ก็จะมาโรบล็อกต่อกันเลย โนริไม่เล่นด้วย ไอดีเดิม ลงคลิปแป๊บ ลิกกี้ นักร้องเพลง ไปดูดีกว่า เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เอาติ๊กต็อกเหมือนเดิม ช่องผมนี่ช่องผมนะครับ ฝากกันกดติดตามให้ผู้ติดตามครบ 10 คนด้วย แล้วเจอกัน บาย